มาจีบ Lily โปรแกรมเมอร์สาวแห่ง Coral Island กันเถอะ ของโปรดชิ้นแรก เผือก ปลูกได้ในฤดูใบไม้ร่วงเมื่อเมืองอัพถึงแรงค์ D แล้ว ต่อไปคืออาหารจากกระทะของเมนู เมนูแรก Pancake ใช้เมเปิลไซรัปผสมกับผลไม้อะไรก็ได้ แล้วก็แป้งอะไรก็ได้ เมนูจากกระทะเมนูที่2ใช้ไข่อะไรก็ได้ ผสมกับผักแค่นั้น ที่เลือกใช้ชูการ์เคนเพราะว่ามันถูกสุดในบรรดาผักทั้งหลาย แล้วก็จะได้เมนูนี้มา ผักไข่ ไม่รู้เหมือนกันว่าในประเทศไทยเราเรียกเมนูนี้ว่าอะไรต่อไป2เมนูจากวัตถุดิบข้าว อย่างแรกนั้นคือ Onigiri ใช้แค่ข้าวเท่านั้นกับเครื่องปรุง ไม่ได้ใส่สาหร่ายแท้ๆนะ แต่พอทำออกมาแล้วมีสาหร่ายโปะใต้ข้าวเฉยเลยแรมใกล้หมดก็เติม Onigiri เข้าไปหน่อย <laughs> เมนูถัดมาต้องเตรียมของชิ้นนี้ก่อน ซอสมะเขือเทศ ใช้มะเขือเทศผสมกับเกลือปรุงรส เมื่อได้ซอสมะเขือเทศมาแล้วก็จะไปปรุงเมนูใน frying pan นั่นก็คือข้าวผัด ไม่ใช่ <laughs> Omurice ใช้ไข่อะไรก็ได้ผสมกับข้าว แล้วเราก็ต้องเติมแครอทเข้าไปด้วย อ่ะใส่ไข่ละ แล้วก็กดไปหาแครอท ปิดท้ายด้วยซอสมะเขือเทศที่เราเพิ่งปรุงเมื่อกี้ Omurice ให้ energy เยอะมากเลยสมกับที่ใช้วัตถุดิบ4อย่าง แวะไปหา Lily ตั้งแต่เช้า เพื่อเอาข้าวห่อไข่ญี่ปุ่นไปให้ ของโปรด Lily อีก2อย่างก็คือกิมจิจากอากิโชกแล้วก็ Brussels sprout และนี่คือวิธีทำกิมจิ แต่ในคลิปนี้ไม่ได้เอาวัตถุดิบที่ Lily ชอบมาใช้นะครับ เพราะผมยังไม่ได้เตรียมไว้ อันนี้เป็นวิธีทำกิมจิแบบพื้นฐาน เอาผักอะไรก็ได้ใส่ Mason Jar แล้วก็เอาผักดองจาก Mason Jar ไปใส่ Aging Barrel และนี่ก็คือวิธีทำ Mason Jar หาไม้มาก่อน ตัดไม้ในฟาร์มเรานั่นแหละง่ายๆ จากนั้นก็ craft กระจก craft แก้ว ต่อไป Aging Barrel หาไม้แข็ง ได้ทั้ง Mid Forest Deep Forest เร่ง speed หน่อย <laughs> แล้วก็เรซิน ส่วนออสเมียมก็ไปขุดหากันใกล้ในเหมืองไฟ โอเคครับ ครบกันแล้วกับของชอบของ Lily มีทั้งหมด 7 อย่างด้วยกัน เป็นหัวเผือกที่ปลูกแล้วเก็บเกี่ยวพร้อมจะให้เป็นของขวัญได้เลย กับกิมจิ2ชนิดที่ต้องเอาอากิโชกับ Brussels sprout มาหมักใน Mason Jar 6 ชั่วโมง ต่อด้วยเอา pickle อากิโชกับ pickle Brussels sprout ไปหมักในถัง Aging Barrel อีก 6 วัน ถึงจะได้เป็นกิมจิ เรื่องของอย่างเงี้ยทำนานทำยากอยู่นะ กันนั้นมาทำอาหาร4เมนูดีกว่า ง่ายสุดคือ Onigiri แค่เอาข้าวมาใส่กับชุดเซตเครื่องปรุงก็จะได้แล้ว รองลงมาคือ Spring Frittata เอาผักอะไรก็ได้กับไข่อะไรก็ได้ไปผัดในกระทะ อีก2ชนิดคือแพนเค้กกับ Omurice Omurice เนี่ยใช้วัตถุดิบทั้ง4อย่าง ทำยากสุด รองมาคือแพนเค้ก3อย่าง ดังนั้นถ้าอยากจีบ Lily ก็ปลูกเผือก แต่ถ้าเรายังแรงไม่ถึงดีอ่ะ ก็ทำ Onigiri จีบตั้งแต่ เรามีครัวได้เลย แต่วัตถุดิบในการทำของโปรดของ Lily นั้นส่วนใหญ่อยู่ฤดูใบไม้ร่วงกันหมด ดังนั้นก่อนจะถึงฤดูใบไม้ร่วงถ้าอยากจีบจริงๆก็ทำของชอบของคนทั่วไปอย่างเช่นแมลงทอดทำง่ายสุดละ ไปจีบเธอก่อนก็ได้ แล้วค่อยเร่งเครื่องอัพจากของชอบเป็นของโปรดขึ้นมาตอนเราปลูกข้าว ทำ Onigiri เสิร์ฟได้ โอเคครับ ก็ครบแล้วกับ ของโปรดของ Lily ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Kuroneko Yuriya Channel ด้วยนะครับ ถ้าอยากดูข้อมูลเต็มๆรายละเอียดเยอะๆที่ไม่ใช่วิดีโอก็ไปดูในเพจได้เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ใน description ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ